มื้อนี้บ่ลืมมีดเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่ลืมมีดจ้ะ คักบ่ อยู่เป็นครอบครัวเลยค่ะ ปาดปาดปาด กรีดป่าแตกคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง เว้าแฮงบ่ได้ ฝรั่งเพิ่นก็มาเก็บพี่น้อง เดี๋ยวเขาเจ้าสิมาหยาด กูรู้ขาวๆ อวบๆ ปื๊ดทีเดียว เบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าดอก เพิ่นฮักกันแฮงเนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง <laughs> อุ้ย เห็นบ่ ทำความสะอาดเด้อ บัดทีนี้พี่น้องเอ้ย